ปีแพนด้าเขาว่าน่ารัก แตก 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 โอ้โหย What the fuck โอเคฮะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ ไม่ได้อัพคลิปมาสองวันแหละ ไปเล่นเกมอื่นอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้แบบว่ามีทำคลิปเกมอื่นไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้อัพโหลดลงให้ดูนะครับผม แต่ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ไม่ได้อัพมาสองวันแล้ว PB ไม่เล่นเลยนะครับ ผมเข้ามาวันนี้เหมือนเขาจะมีแจกพกอันนี้นะฮะก็สิบแปดซามูไรนะครับ เล่นครบเวลาได้มานะ ก็เลย แบบว่า ตั้งใจมาลองอยู่แล้วนะครับผม พกในตำนานแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันในเกมแล้วกันนะครับ จริงๆตั้งใจอยากจะมาเล่น sniper นะ แต่ว่า มันมีพกแจกใหม่นะ ก็เลย เดี๋ยวมาลองพกกันด้วยแล้วกันนะผม ผมไม่ได้จะมาเกรียนอะไรอะไรอย่างใดเลยนะ <laughs> ตั้งใจมาเล่น พกนะครับผม แต่คือมันมันไม่ค่อยมีคนเล่นแบบโหมดพกอะ่ะ ผมเลยต้องสร้างเป็น snipe แล้วเปิดพกเอาครับ บางทีคนก็จะหาว่าผมแบบว่า เกรียนพกเกรียนพกอะไรเงี้ยผมไม่เกรียนนะ <laughs> เหรอไม่เกรียนเหรอใช่ป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวกูโดนไปหาอะไรไปก่อน อะไรโยมนี่ นี่ฮะก๊อกสิบแปดนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนเลยนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีแบบธรรมดาคือสีดำนะครับ ต้องทำฉายาถึงจะได้นะ โอ้ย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  แตก <laughs> ยังไม่โคตรเกลียดเลยแซ่ เอาจริงถ้าคนเคยใช้ปืนนี้ก็จะรู้ๆอยู่แล้วนะว่ามันค่อนข้างจะโคตรดีดเลยนะครับ เฮ้ยไม่โดน แป๊บแป๊บแป๊บทุกคน อืมเน้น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  แตกเอ้ย ไอ้น้อง ไม่มาเล่นๆนะฮะ คนบอกผมเกลียนผมไม่เกลียนนะครับ ไอ้ผมไม่เกลียนนะ ไม่เกรียนก็บ้าแล้ว เออไม่ค่อยมีคนเข้าเลยวะ ผมไม่รู้ว่าผมสร้างเป็นแบบเปิดพกหรือเปล่านะคนเลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นกันเท่าไหร่นะ ตอนแรกผมไปหาห้องพกเล่นแบบไม่มีเลยครับแล้วมาสร้างห้องเล่นเองนะเป็นสไนเปิดพกนะผมโอ้ยเฮียพกบอม โอ้โอ้โห เอาแล้ววะ ไอ้เหี้ยโดนโดนเล่นคืนซะละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวรอคนเข้าเยอะก่อนผมมันผมบอกเลยปืนนี้มันเกรียนครับแต่ว่าแบบ ยังไม่ใช้แสงนะยังไม่เอาจริง เฮ้ย เกมแม่งไม่ยุติธรรมว่ะตัวกระพริบ เสียใจ แม่งยึดสายยิงก่อนไม่ตาย ไม่ไปเอาคืนนะแซ่ยิงยิงหัวกูเลยนะ ไม่ไหนวะ นี่ยิงหัวกูเมื่อกี้จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน โอ้ยไม่ตาย มาดิวัดปะละ วัดปะละวัดปะละดูปืนกูด้วย <laughs> อุ้ยตก โดนไปถึงเจ็ดโลครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปวดแล้วสัตว์มาดิโอ้โหไม่ตายวะ บางบางนัดถ้าผมจะยิงไม่ก็โดนครับคือปืนมันโคตรจะดีดแหละก๊อกอะ แล้วมันก็ยิงตัวมันก็ตายครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าใส่พวกฉายาลั่นมันเกี่ยวกับทำให้ปืนมันดีดขึ้นหรือเปล่านะ จะสัก จัดหนักเลย โหหน้าเอาสไนยิงนะตรงนั้น <laughs> ไอเราก็จะเอาพกยิงเลย โอ้โหตกใจช็อต แตกยิงหลังแตกเลย ผมเห็นแล้วตัวนึง ตาย อุ้ยใครยิงกูวะ ไอ้ชอต motherfucker โอ้ยเจอเทคนายวะ <laughs> คือผมก็เคยแบบว่าทำคลิปแนวเกรียนๆแบบนี้มาแล้วนะแต่ว่า มันไม่ใช่ก๊อกนะผม เกรียนจริงต้องปืนนี้ไอสัตว์มาดิ ตายวะ แอลเหรอ วัดกับพี่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อ๋อไม่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรานะผม คนมันนัดเดียวไม่ตายนะไอ้สัตว์เอ้ย มึงต้องการใช่ไหมยับหนึ่งกำลังยิงอยู่ เสียรถไหลวะนึง ตาย แตก ไปแล้วกูวิ่งแล้วใช่ไหม แตก มาดิสัตว์ โอ้ยติดติด พี่มันเบอร์หนึ่งนะเรื่องความเกรียนนะผมไม่ต้องพูดถึงนะ เอ้ยแต่ผมก็ยืนยันคำเดิมนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเกรียนนะแต่ว่าผมหาห้องเล่นพกไม่ได้นะ คือมันไม่ค่อยมีคนเล่นโหมดพกอะผมก็เลยแบบ อุ้ยอ้าวไปกดทิ้งปืนไอ้เชี่ย มึนเรื่องของกูเนี่ย ตาย เฮ้ยสไนหายวะแป๊บนึง แตกโอ้โห กระสุนเหลือเฟือไว้น้อง เดี๋ยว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 กูไปหารอแป๊บ เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตายวะ โอ้โห เจ็บแม่ที่ดีบราซิลเว้ย โอ้โหไอ้ headgear หลุดนะผม โอ้โหมันมันโมกหลุดอะ โมกธรรมดาหรือว่าอะไรอะทำไมมันไม่แตกวะ อ๋อเห็นแล้วมันกำลังเดินขึ้นบ้านเราตอนหนึ่งครับ ตายมั้ยตายแล้ว สวย เอ้ยเอ้ยติด อันแน่อันแน่เดี๋ยวแบบ อันเนี้ยมันจะเป็นฐานฝั่งน้ำเงินนะครับ อุ้ยโดนด้วย อ้าวอ้าวมึงเอาไงล่ะโห แต่เด้อเลือดน้อยเท่านั้นแหละ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ผมงงอ่ะเดี๋ยวไปทางโน้นข้างหน้ายิงข้างหลังยิงมั่วหมดเลย โอ้ยตก ไปหามุมดีๆก่อน โอ้โหไม่ตายด้วยเดี๋ยวก่อน รอดได้ไงวะกูยิงขนาดนี้ อือยิงขนาดนี้ยังรอดอีก อ้ากโดนไม่ถึง อุ้ยโอ้โหไอตัวเนี้ยยิงหน้ากากหลุดตลอดเลยอะ เฮดเกียร์มันใส่ headgear เหรอหรือว่าอะไรวะ มีไม่ไม่ตาย เฮ้ย อ้าวจะไปไหนล่ะจ๊ะ โอ้มานี่มานี่ เฮ้ยไปไหนวะ อ้าวหายเฉย นี่ไงนี่ไง แต่อ้าวไม่ได้ โอ้โหไอ้พวกนี้แม่งใส่หน้ากากวะ ที่ผมจะยิงมันไม่แตกอะนัดเดียวนะ แม่งอะไรเด้งออกจากหัวไปก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอ้ยยิงไม่โดน ผมเคลียร์ไอ้พวกข้างบนกันนะตอนนี้กูเดินลำบากมากเลยครับ ไป โอ้ถ้าแบบเป็นโล่งๆนะไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรนะสบายผมอะ อันนี้มันใส่หน้ากากกันนะครับเล่นลำบากเลยทีนี้ โอ้ยไม่ได้ ย โอ้ร้อยหกสิบคิว อะไรฮะ อืมยิงเพื่อนกู ไม่เห็นนะดิ ไม่เห็นนะดิ โอ้โห ยิงอันนี้ก่อน เอออันนี้ไม่เห็น มันไม่เหลือความเป็นโม่สไนแล้วนะผมว่าห้องเนี้ยนะ โอ้ยเชี่ยยิงหลังอีก ก็ลองเล่นกันดูนะ มันเป็นปืนที่ต้องเล่นครบเวลาได้นะฮะ ปืนพกในตำนานนะ โอ้โห โอเคโดนได้ไง ลายซามูไรนะครับผม หาซื้อมาลองใช้กันได้นะจ๊ะ บีแพนด้าเขาว่าน่ารัก แตก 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 โอ้โห What the fuck คือพี่นะเบอร์หนึ่งนะ เรื่องความเกรียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึง โอ้ยยิงไม่โดนวะ เชียงคิวเลย อุ้ย โอ้โหเจ็ดแม่ถ้ามึงฟันกูตายแล้ว โอ้โห หกร้อยเมตร ไอ้น้อง ธรรมดา ความโหดของพี่มัน โอ้ย ตายก่อน Headshot Headshot <laughs> มันวะ มันอยู่คนเดียวนะ คนอื่นเขาหัวร้อนเลยนะ โอ้โห ผมรอบนี้อยู่ยาววะ ยังไม่ตายแล้วฮะ เอ้ย เสียงมีด เสียงมีดวะนะ แป๊บแป๊บสุนหมด สุนหมด อือหือ อือหือ ไม่โดน เดี๋ยวไม่ได้ฟันเขาอีกนะ สภาพ โอ้ไอดีมีพกยูซี่แล้ว ผมก็มีนะ ตัวนี้ไอดีนี้ไม่มีนะ ไว้เล่นให้ดูนะผม ขึ้นไปฆ่ามันดิไอพวกข้างบนอะ เดี๋ยวเพื่อน ตาย โอ้ย ไอเชี่ยข้างหลัง โมบหลุดแล้วเพื่อน เอาดิ กูจะตายแล้วเนี่ย เอ้ย ไอ้พวกเนี้ยมันชอบใส่ headgear นะครับ อืมไม่ผมต้องยิงหัวสองนัดวะ ตายโคตรยากเลย ตาย ตายเออสวยสวย เฮ้ยเฮ้ย เออเอาไว้เราคลองข้างบนแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ตาย เออ แตก เดี๋ยว โอ้โห กี่คิวแล้วนะกู ได้มาด้วยความมุมานะนะ ไม่ได้ไม่ได้ส่วนปืนพกผมหมดแล้ว ต้องมาเล่นสไนด์กัน ไม่ใช่สี่สิบเก้าคิวเลยวะ กูเกรียนไปวะเนี่ย เฮ้ยผมไม่เกรียนผมบอกแล้วผมหาห้องเล่นพกเฉยอะ โอ้ยิงไม่ได้วะผมไม่ใช่ เฉียเชื่อเลย ตายวะเออสวยไป โอ้หลายคนก็สงสัยนะแบบทำไมผมไม่เอา Barrett มาเล่นใช่ไหม ผมว่าเอาพกมาลำพังแม่งก็เกลียดแล้วนะถ้าบาร์มาด้วยนี่ เดี๋ยวแบบพกจะไม่เฉิดฉายนะผม ก๊อกสิบแปดอ่ะมันมันเป็นปืนที่ยิงรัวนะ ลองแบบว่ากดค้างได้เลยนะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างดีดนะถ้ากดค้างนะต้องลองแบบว่าคุมปืนดูนะผมมันก็เหมือนปืนกลแหละ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แรงนะเท่าไหร่นะ ต้องลองเล่นดูอะแล้วแต่ความชอบ อ่าเซตกูตัวนี้ เอาไปหนึ่งเมตร ตายวะแล้วแบบ โอ้เราได้ทีมดีแล้วนะครับประเด็นนะครับผม เดินสะดวกเลยทีนี้ บวกรุดแล้ว โอ้แม่งโคตรแหลกเลยอะมันแหลกนะไม่ใช่ผมแหลก มันวาร์ปมันวาร์ป โอ้ยกว่าจะจบ <laughs> โคตรนาน โอ้โหห้าสิบห้าคิวแล้ว คือผมก็ธรรมดานะดูรู้กันนะว่าเบอร์หนึ่งของความเกรียนนะ PB เซิร์ฟไทยนะผม ธรรมดา <laughs> พี่นี่เองนะ อ่ะล้อเล่นล้อเล่นยอกๆเล่นนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนี่ฮะก๊อกสิบแปดนะเดี๋ยวมาดู status ปืนนี้กันนะครับ ความแรงสิบความแรงสิบเจ็ดนะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่แรงดีดเนี่ยโอ้โหหกสิบหก แรงมันค่อนข้างดีดนะปืน ก็ลองไปใช้กันดูครับ เล่นครบเวลาวันนี้ได้นะ บางทีผมพูดคำหยาบมากเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นว่าอารมณ์เกมนะอรรถรสนะครับผม <laughs> เล่นเกรียนๆนะครับนุกๆนะ โอ๊ยโอ๊ยวันหนึ่งสำหรับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณกันมากๆนะฮะ ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ
สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม ยอมให้เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ